สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้า มั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันอาทิตย์ที่ 27 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้คุณจิตรกรให้ชื่อว่าปัญหา'เกาะกูดระหว่างไทยกับกัมพูชา เนื้อหาใจความเนี่ยคุณจิตรกรเริ่มต้นบอกว่าอย่างนี้ครับ มีความกังวลแล้วก็มีความระแวง ว่ารัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ย จะสานต่อความสัมพันธ์ของคนรุ่นพ่อก็คือทักษิณชินวัตรกับฮุนเซน ซึ่งเคยเป็นผู้นำกัมพูชามาก่อน ทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ทั้งไทยและก็กัมพูชาเนี่ยมีคนรุ่นลูกขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ฝั่งกัมพูชาก็คือฮุนมาเน็ตส่วนฝั่งไทยก็คือแพทองธาร แล้ว MOU 2544 ก็กลับมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่ง MOU ว่าด้วยสิทธิทับซ้อนและเขตแดนทับซ้อนซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นที่กังวลกันเหลือเกินว่าอาจจะนำพาไปสู่การสูญเสียเกาะกูดเหมือนกับที่เราเคยเสียเขาพระวิหารให้กับกัมพูชามาแล้วนะครับ ประการแรกครับนางสาวรสนาโตสิตระกูลซึ่งเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภา รสนาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยให้หัวข้อว่าอย่าปล่อย ให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนเพิ่มด้วยข้ออ้างเพื่อความมั่นคงทางพลังงาน โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ รสนาบอกว่าข้ออ้างของรัฐบาลที่จะเจรจาพื้นที่อ้างว่าทับซ้อนกันทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อความมั่นคงทางพลังงานเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ถึง 26,000 ตารางกิโลเมตร ไม่มีประเทศไหนหรอกครับ ที่จะมีพื้นที่แล้วอ้างว่าทับซ้อนกันมีขนาดใหญ่ถึงขนาดนี้ไม่มีหรอกครับ ขอให้ไปดูแหล่ง JDA ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับมาเลเซียกันแล้วกัน พื้นที่ที่ทับซ้อนมีเพียง 7,250 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าจะมีพื้นที่ทับซ้อนกันจริงระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็ไม่ควรมีพื้นที่ใหญ่เกินกว่าแหล่ง JDA ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับมาเลเซีย รัฐบาลซึ่งอ้างว่าสนิทชิดเชื้อกับผู้นำฝ่ายกัมพูชาเนี่ยควรจะไปเกลี้ยกล่อมให้กัมพูชายอมรับการเจรจาแบ่งเขตแดนตามกฎหมายทะเล เกลี้ยกล่อมให้เสร็จสิ้น ก่อนการจัดสรรผลประโยชน์ทางทะเล การเจรจาแบ่งเขตแดนและแบ่งผลประโยชน์ตาม MOU 2544 เนี่ย ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายทะเลย่อมมีความน่าสงสัยในเจตนาและความโปร่งใสของรัฐบาล ว่าตกลงแล้วเป็นเจตนาดีต่อประเทศจริงหรือไม่หรือว่าสนใจเพียงแค่ผลประโยชน์ของนักการเมืองและกลุ่มทุนเท่านั้นใช่หรือเปล่า ใน MOU 2544 เนี่ยนะครับ จะมีข้อตกลงว่าพื้นที่เหนือเส้นละติจูดที่ 11 องศาเหนือ ให้เจรจาแบ่งเขตแดนส่วนใต้เส้นละติจูด 11 องศาเหนือเป็นการแบ่งผลประโยชน์กัน โดยมีการกำหนดสัดส่วนแบ่งผลประโยชน์เอาไว้แล้วก็คือส่วนที่ติดกับฝั่งไทยไทยได้90%กัมพูชาได้10%ตรงกลางแบ่งกัน 50-50 ส่วนที่ติดกับฝั่งกัมพูชาไทยได้10%และกัมพูชาได้90%การกำหนดสัดส่วนแบ่งผลประโยชน์เช่นนี้เนี่ยย่อมกระทบต่อดินแดนในอธิปไตยของไทยทั้งดินแดนส่วนที่อยู่เหนือและอยู่ใต้เส้นละติจูด 11 องศาเหนืออย่างแน่นอนใช่หรือไม่ การแบ่งเขตแดน และแบ่งผลประโยชน์แบบในข้อตกลง MOU 2544 ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายทะเลที่เส้นเขตแดนทางทะเลต้องลากเส้นกึ่งกลางจากเกาะกูดของไทยและเกาะกงของกัมพูชา การแบ่งผลประโยชน์ตามรูปที่ 1 กัมพูชาจะสามารถอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของดินแดนเพิ่มขึ้นในภายหลังก็ได้ ดินแดนที่เคยตกเป็นของไทยตามกฎหมายทะเลก็จะกลายเป็นดินแดนของกัมพูชาเพราะการมีผลประโยชน์แม้เพียง 10% ก็ย่อมสามารถอ้างสิทธิ์ในดินแดนตรงจุดนั้นได้ใช่หรือไม่ ข้ออ้างที่บอกว่าต้องรีบเร่งแบ่งผลประโยชน์กันเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเป็นความมั่นคงทางพลังงานของใครกันแน่นี่คือคำถามนะครับ ต่อให้เราได้ก๊าซหรือว่าได้น้ำมันจากพื้นที่นี้แต่คนไทยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ค่าไฟในราคาที่ถูกลงเลยนะครับ น้ำมันในราคาที่ถูกลงเราก็ไม่ได้ค่าก๊าซหุงต้มก็ไม่ได้ มีแต่นักการเมืองและก็กลุ่มทุนพลังงานเท่านั้นแหละครับที่จะรวยขึ้นแต่ประเทศต้องเสี่ยงภาวะการเสียดินแดนเพิ่มใช่หรือไม่ ประการต่อมาครับประการที่2เว็บไซต์ไทยพับลิก้าบอกว่าที่มาของการอ้างสิทธิ์เหนือไหล่ทวีปทับซ้อนกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเกิดจากหลักกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งมีอยู่2ฉบับด้วยกัน ก็คืออนุสัญญาเจนีวาปีคริสตศักราช 1958 และอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลปีคริสตศักราช 1982 ซึ่งได้มีการบัญญัติเขตอำนาจของรัฐชายฝั่งเหนือไหล่ทวีปโดยกำหนดให้รัฐชายฝั่งมีสิทธิอธิปไตยเหนือทรัพยากรธรรมชาติบนและใต้ไหล่ทวีป ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม สิทธิเช่นว่า รัฐชายฝั่งจะใช้เองหรือให้สัมปทานแก่บุคคลใดเข้าไปสำรวจหรือแสวงหาประโยชน์ก็ได้ กัมพูชาได้ประกาศเขตไหล่ทวีปของตนเองครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช 1970 หรือตรงกับพุทธศักราช 2513 แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช 1972 โดยอาศัยหลักเขตแดนทางบกหลักที่ 73 เป็นจุดตั้งต้น จากนั้นก็ลากเส้นตรงไปทางตะวันตกค่อนลงไปทางใต้เล็กน้อยผ่านเกาะกูดถึงประมาณกลางอ่าวไทย แล้วก็หักลงไปในทิศใต้เกือบจะสุดอ่าวไทยแล้วหักขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือโอบล้อมเกาะภูก๊อกแล้วก็ไปบรรจบเส้นเขตแดนกัมพูชากับเวียดนาม ประเด็นเรื่องเกาะกูดเนี่ยยังคงมีความคลุมเครืออยู่นะครับ ในเอกสารการประกาศไหล่ทวีปปรากฏว่ามีการลากเส้นผ่านกลางเกาะกูดเป็นการแสดงเจตนาอ้างอำนาจอธิปไตยเหนือบางส่วนของเกาะกูด เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาเคยอ้างในระหว่างการเจรจากับฝ่ายไทยอยู่หนึ่งเนือง ว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นของกัมพูชาครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าพิจารณาลงไปในรายละเอียดตามแผนที่แนบท้ายแล้วเนี่ยนะครับ จะพบว่าเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตไหล่ทวีปนั้นเว้นเกาะกูดเอาไว้ และในแผนผังแนบท้ายบันทึกความเข้าใจปี 2544 ได้มีการเว้นเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตแดนทางทะเลในลักษณะที่เป็นตัวยูเว้าอ้อมเกาะกูดทำให้ฝ่ายไทยเนี่ยตีความว่ากัมพูชาไม่ได้อ้างอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูด ข้อโต้แย้งอีกประการหนึ่งของฝ่ายไทย คือเกาะกูดนี้ถูกระบุเอาไว้ในสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศสเมื่อปีคริสตศักราช 1907 ซึ่งชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเกาะกูดอยู่ในเขตประเทศไทย เนื่องจากว่าถ้อยคำในสนธิสัญญาดังกล่าวซึ่งฝ่ายกัมพูชาใช้อ้างอิงในการกำหนดเขตแดนทางทะเลเนี่ยระบุว่า เขตแดนในระหว่างกรุงสยามกับอินโดจีนของฝรั่งเศสนั้น ตั้งแต่ชายฝั่งทะเลที่ตรงข้ามยอดเขาที่สูงที่สุดของเกาะกูดเป็นหลักแล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไป ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือถึงสันเขาพนมกระวานแล อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เจตนารมณ์ของสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสเมื่อปี 1907 ให้ใช้เกาะกูดเป็นจุดเล็งเพื่อกำหนดเส้นเขตแดนทางบกไม่ใช่สนธิสัญญาที่กำหนดเขตแดนทางทะเลแต่อย่างใด ฝ่ายไทยใช้ประโยชน์จากข้อความนี้เพื่ออ้างอิงอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูดไม่ใช่การกำหนดเขตไหล่ทวีปนะครับ ประเทศไทยมีการประกาศเขตไหล่ทวีปของตัวเองหลังกัมพูชาเกือบ1ปีคือประกาศเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 1973 โดยอาศัยหลักเขตทางบกหลักที่ 73 เป็นจุดตั้งต้นเช่นเดียวกันโดยลากเส้นจากจุดที่ 1 ที่ละติจูดที่ 11 องศากับอีก 39 ลิบดาเหนือ และลองติจูดที่ 102 องศา 55 ลิบดาทางตะวันออกไปยังจุดที่ 2 คือละติจูด 7 องศา 48.5 ลิบดาเหนือและลองติจูดที่ 101 องศา 46.5 ลิบดาตะวันออก ถ้าเกิดพิจารณาตามภูมิประเทศแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นของไทยเริ่มจากบริเวณระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงลากเป็นเส้นตรงไปทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วหักลงไปทางใต้ค่อนไปทางตะวันออกเล็กน้อยตามแนวเส้นเขตแดนระหว่างกัมพูชากับเวียดนาม แล้วก็เฉียงใต้ไปบรรจบเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลเซีย นักกฎหมายไทยส่วนใหญ่มักจะอ้างว่าฝ่ายกัมพูชากำหนดเขตไหล่ทวีปฝ่ายเดียวโดยไม่ได้อ้างอิงหลักกฎหมายระหว่างประเทศใดๆทั้งสิ้นเลย ในขณะที่ฝ่ายไทยอ้างอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลปีคริสตศักราช 1982 ซึ่งแม้ว่าจะสร้างขึ้นภายหลังจากการประกาศเขตไหล่ทวีปของทั้งสองประเทศแล้วก็ตาม แต่ก็อาศัยพื้นฐานของอนุสัญญาเจนีวาปีคริสตศักราช 1958 ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ก่อนและยังคงมีผลใช้บังคับอยู่ แต่หากพิจารณาจากข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับอ่าวไทยเรามีความกว้างมากที่สุดเพียงแค่206ไมล์ทะเลเท่านั้น แต่อนุสัญญาสหประชาชาติอนุญาตให้ประเทศชายฝั่งสามารถอ้างเขตเศรษฐกิจจำเพาะและไหล่ทวีปออกไปได้ไกลถึง200ไมล์ทะเลจากเส้นฐาน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าประเทศชายฝั่งอ่าวไทยทั้งหลายจะประกาศตามหลักการใดหรือไม่มีหลักการใดเลยก็ตาม ก็จะเกิดพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่ดีนั่นเอง ป่วยการที่จะมานั่งเถียงกันว่าเส้นของฝ่ายไหนถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศมากกว่ากัน เพราะยังไงซะอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมรับการกำหนดของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงเกิดพื้นที่ซึ่งอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันขึ้นในอ่าวไทยคิดเป็นพื้นที่กว่า 26,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเชื่อกันโดยทั่วไปว่าใต้พื้นพิภพใต้บาดาลนั้นจะมีก๊าซธรรมชาติอยู่ในปริมาณ 11 ล้านล้านคิวบิกฟุตหรือคิดเป็นมูลค่าในราคาปัจจุบันอยู่ที่3 ล้าน 5 แสนล้านบาท และน้ำมันอีกจำนวน500ล้านบาร์เรล หรือคิดเป็นมูลค่า1 ล้าน 5 แสนล้านบาทรอคอยให้ขุดขึ้นมาใช้กันอยู่ถ้ามัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งโต้แย้งสิทธิ์กันไปมาอยู่อย่างนี้ คงไม่มีประโยชน์ที่จะได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรล้ำค่า อาศัยตามภูมิปัญญาของมนุษยชาติในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ย ประเทศชายฝั่งที่พิพาทกันในเรื่องเขตแดนทางทะเลหรือว่าไหล่ทวีปสามารถเลือกวิถีทางที่จะระงับข้อพิพาทได้สองทางใหญ่ๆคือทางแรกใช้กลไกตามกฎหมายและระบบยุติธรรมระหว่างประเทศ เช่นศาลกฎหมายทะเลระหว่างประเทศศาลยุติธรรมระหว่างประเทศศาลอนุญาโตตุลาการตามภาคผนวกที่ 7 ของอนุสัญญาสหประชาชาติปี 1982 และอนุญาโตตุลาการพิเศษตามภาคผนวก 8 ของอนุสัญญาสหประชาชาติฉบับเดียวกัน วิธีการนี้เนี่ยนะครับ มีหลายประเทศที่เลือกใช้กัน แต่ว่าอุทาหรณ์และประสบการณ์จากคดีปราสาทเขาพระวิหารนั้นบอกให้รู้ว่าต่อให้มั่นใจในพยานหลักฐานและหลักกฎหมายเพียงใดก็ตาม แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับว่าจะต้องเป็นฝ่ายชนะคดีทุกครั้ง แล้วฝ่ายที่แพ้คดีมักจะไม่ยอมรับคำพิพากษาของศาลหรือว่าอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศซึ่งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ เกิดการตีความคำพิพากษานั้นและขัดแย้งกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถจัดการพื้นที่พิพาทในบริเวณปราสาทเขาพระวิหารได้เลย ทางต่อมาครับทางที่2ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาเลือกใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ คือเจรจากันไปเจรจาจนกว่าจะได้ข้อสรุปที่สามารถยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่าย แนวทางนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลานานชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ ระหว่างนั้นอาจจะมีข้อขัดแย้งกันไม่น้อยแต่ถ้าเกิดสามารถบรรลุข้อสรุปที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ย จะทำให้มีโอกาสยุติปัญหาข้อพิพาทขึ้นมาได้อย่างสันติอีกทั้งมิตรภาพและความรอมชอมอันนั้น จะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายเช่นกรณีไทยกับมาเลเซียสามารถขุดค้นทรัพยากรในพื้นที่พิพาทขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ก่อนทันกับความต้องการ ประการต่อมาครับประการที่3นายประพฤติฉัตรประภาชัยหรือว่าอาจารย์อุ๋ย ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายและเคยเป็นผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตบางกะปิพรรคประชาธิปัตย์ ประพฤติเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook กรณีพื้นที่พิพาททางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา บริเวณเกาะกูด โดยบอกว่าอย่างนี้ครับเกาะกูดเนี่ยเป็นของไทยนับตั้งแต่ที่ในหลวงรัชกาลที่5กับฝรั่งเศสได้ทำสนธิสัญญากันเมื่อปีพุทธศักราช 2450 หรือรัตนโกสินทร์ศก 125 ซึ่งฝรั่งเศสตกลงที่จะคืนพื้นที่จันทบุรีกับตราดและก็เกาะกูดให้กับสยาม แลกกับดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ได้แก่จังหวัดเสมราชพระตะบองศรีโสพล ซึ่งสนธิสัญญาดังกล่าวมีความสมบูรณ์ในตัวเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ในปีพุทธศักราช 2516 รัฐบาลไทยสมัยจอมพลถนอมกิติขจร ก็ลากเส้นเขตแดนไทยโดยวัดจากจุดกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงโดยประกาศพิกัดภูมิศาสตร์ของไหล่ทวีปในอ่าวไทยทั้งสิ้นจำนวน 18 จุดด้วยกัน ลากเส้นผ่านอ่าวไทยจากบริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชาที่จังหวัดตราด ไปจนถึงชายแดนไทยกับมาเลเซียที่จังหวัดนราธิวาส ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปณกรุงเจนีวาปีคริสตศักราช 1958 ส่วนเส้นเขตแดนที่กัมพูชากำหนดขึ้นเองในปีพุทธศักราช 2515 ซึ่งลากผ่ากลางเกาะกูดนั้นเป็นการขีดเส้นโดยไม่มีหลักกฎหมายระหว่างประเทศรองรับ กัมพูชาจึงไม่มีสิทธิ์ใดๆในพื้นที่และการลากเส้นตามอำเภอใจโดยไม่มีกฎหมายรองรับเช่นนี้ ถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างชัดแจ้ง ส่วน MOU 44 ที่รัฐบาลทั้งสองฝ่าย ไปตกลงแบ่งพื้นที่กันเองก็ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าไม่มีการรับรองเอาไว้โดยรัฐสภา ทั้งที่ถือว่าเป็นหนังสือสัญญาที่มีผลเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจของรัฐซึ่งจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสภา จึงตกเป็นโมฆะไม่จำเป็นต้องนำมาพิจารณาบนโต๊ะเจรจาต่อไป เมื่อยึดตามหลักการข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับจึงไม่จำเป็นต้องมาพิจารณาว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ทับซ้อน แต่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่รัฐไทยมีอธิปไตยโดยสมบูรณ์นับตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช 2450 ประเทศไทยจึงมีสิทธิโดยสมบูรณ์ในการส่งกองกำลังเข้ายึดและตรึงพื้นที่เกาะกูดและพื้นที่ทางทะเลที่เกี่ยวเนื่องโดยไม่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศเพราะถือว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเอง หาใช่เป็นการรุกรานประเทศอื่นไม่ และหลังจากประเทศไทยส่งกองกำลังเข้าตรึงพื้นที่แล้วถ้าหากว่ากัมพูชาจะขอเปิดการเจรจาก็สามารถร้องขอมาได้ซึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายไทยว่าจะยอมเจรจาหรือไม่ หรือถ้าหากคิดว่าฝ่ายไทยสามารถบริหารแหล่งพลังงานแต่ฝ่ายเดียวได้ก็ทำไปได้เลยเพราะเป็นพื้นที่ของประเทศไทย ผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่ามีการเจรจา เนี่ยจะต้องดำเนินไปโดยที่ประเทศไทยถือไพ่เหนือกว่าทุกกรณีนะครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยเหนือกว่ากัมพูชาในทุกๆด้าน ทั้งด้านกำลังทหารและก็ด้านเศรษฐกิจรวมทั้งอำนาจต่อรองของประเทศไทยบนเวทีโลกและความสำคัญของประเทศไทยที่มีต่อประเทศมหาอำนาจก็มีมากกว่ากัมพูชาไม่รู้ว่ากี่เท่าต่อกี่เท่า ผมมั่นใจครับ ถ้าหากถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วเนี่ยสุดท้ายประเทศมหาอำนาจก็จะเลือกข้างประเทศไทย สุดท้ายนี้ขอฝากไปยังผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับ ให้ทำหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มที่มิฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านจะตกเป็นคนขายชาติตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 ซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิต ด้วยความปรารถนาดีครับ เอาละครับทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยคุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับ เราต้องติดตามเรื่องนี้แล้วก็ถามจุดยืนจากนายกรัฐมนตรีให้ชัดเจน เพราะดูเหมือนว่าอีกไม่นานหลังจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีของไทยมีความตั้งใจที่จะไปเยือนกัมพูชาซึ่งเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเธอจะไปเจรจาเรื่องไหน เพราะสุดท้ายแล้วจะเจรจาเรื่องอะไรก็ต้องแล้วแต่บทที่เขียนเอาไว้ใน iPad ของเธอนั่นแหละครับ